ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกมิมีอะไรข้าแค่มาเดินเล่น ขณะที่เย่ฉางชิงเขียนอักษรพู่กันอยู่ที่หอสายลมจันทราณอารามฉางชิงทางทิศตะวันออกของเมืองหลวงก็เกิดนิมิตขึ้นอีกครา โดยเฉพาะเหล่าสาวกที่กำลังจุดธูปขอพรอยู่ที่โถงหลัก ระหว่างที่พวกเขากำลังสวดมนต์ภาวนาอยู่นั้น เปรี้ยง ร่างทองที่อยู่ด้านบนพลันปรากฏลำแสงสว่างไสวขึ้นขณะเดียวกันก็แผ่ไอพลังลึกลับปกคลุมไปทั่วอารามฉางชิงในพริบตา เหล่าสาวกที่อยู่ในโถงหลักรู้สึกราวกับกำลังแช่อยู่ในน้ำพุร้อนสัมผัสได้ถึงความสบายไปทั่วทุกรูขุมขนของร่างกาย ทั่วทั้งร่างผ่อนคลายเป็นอย่างมากขณะเดียวกันจิตวิญญาณก็เหมือนได้รับการชำระล้างไปด้วยในเวลาเดียวกัน ตอนนั้นเองก็มีคนบังเอิญสังเกตเห็นว่าที่ด้านหน้าของร่างทองจู่ๆก็ปรากฏอักษรโบราณตัวหนึ่งขึ้นกลางอากาศ สงบ นี่มันอะไรกัน หรือว่าท่านเทพฉางชิงจะสำแดงอิทธิฤทธิ์ ช่วงนี้ท่านเทพฉางชิงสำแดงอิทธิฤทธิ์บ่อยๆคงเป็นโชคและวาสนาของเราจริงๆมัวนิ่งกันอยู่ทำไมรีบอธิษฐานเร็วเข้า ท่านเทพฉางชิงขอให้ข้ามีนามีที่ดินได้ตกแต่งกับแม่นาง ท่านเทพฉางชิงขอให้ข้ามีอายุยืนยาวมีเมียหลวงเมียน้อย ท่านเทพฉางชิงขอให้ข้าเป็นหนึ่งในยุทธภพ ท่านเทพฉางชิงขอให้ข้ามีพลังวิเศษไร้ขอบเขตใต้ล่าไร้ศัตรู อีกด้านหนึ่ง เยี่ยนปิงซินก็เดินนำพวกเย่ฉางชิงมายังชั้นสองของหอสายลมจันทรา เทียบกับธงอักษรพู่กันชั้นหนึ่งหนึ่งอ่านแล้วชั้นภาพวาดที่อยู่บนชั้นสองของหอนี้กลับเงียบกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่มิใช่ว่าชั้นภาพวาดแห่งนี้จะเงียบจนวังเวงเสียทีเดียว ภายในมีโต๊ะยาวหลายตัววางอยู่ที่โถงบุรุษที่เป็นปัญญาชนหลายคนกำลังนั่งคุกเข่าวาดภาพอย่างตั้งอกตั้งใจอยู่ที่หน้าโต๊ะตัวยาว เย่ฉางชิงเห็นภาพตรงหน้าก็อดมิได้ที่จะขมวดคิ้ว คนพวกนี้กำลังทำอะไรกัน ตามหลักแล้วพวกเขาควรจะมารวมตัวกันเพื่อวิจารณ์ความงามของภาพวาดเพิ่มความรู้ให้กับตนเองมิใช่หรือ แต่ตอนนี้กลับให้ความรู้สึกกดดันราวกับเป็นการสอบคัดเลือกขุนนางสมัยโบราณก็มิปาน เย่ฉางชิงที่ผ่านประสบการณ์ในการสอบในโลกเดิมมามากมาย จึงเกลียดบรรยากาศเช่นนี้เป็นที่สุด เมื่อทะลุมิติมายังโลกเซียนแห่งนี้ต่อให้ต้องจับเจ้าอยู่ในเมืองเสี่ยวชือนานถึงห้าปีเขาก็แทบมิได้พร่ำบ่นสิ่งใด แต่สุดท้ายเมื่อได้ออกมาจากเมืองเสี่ยวชือแล้วเหตุใดจึงต้องมาพบเหตุการณ์เช่นนี้ด้วยเล่า พวกเจ้ากำลังทำอะไรกันอยู่นะ ที่นี่เป็นโลกเซียนนะ พวกเจ้าเป็นเช่นนี้ครอบครัวของพวกเจ้ารู้บ้างหรือเปล่า พ่อแม่ของพวกเจ้าจะผิดหวังหรือเปล่า มีตั้งใจบำเพ็ญเพียรต่อให้ชื่นชอบการวาดภาพก็มิควรเป็นเช่นนี้สิ เย่ฉางชิงในเวลานี้อยากที่จะพร่ำบ่นออกมาเสียจริง ฮ่าฮ่า ท่านเย่ชั้นภาพวาดของหอสายลมจันทรามักจะเป็นเช่นนี้แหละเจ้ากะ เยี่ยนปิงซินหันไปกระซิบอธิบายวันนี้ของทุกเดือนผู้ดูแลชั้นภาพวาดจะมีการประกาศหัวข้อผู้ที่มีความแตกฉานในด้านการวาดภาพ จึงได้พากันมาวาดภาพตามหัวข้อที่กำหนดเจ้ากะ หัวข้อ วาดภาพ เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็เม้มริมฝีปากพลางส่ายศีรษะไปมา เยี่ยนปิงซินลังเลเล็กน้อยแล้วเอ่ยต่อว่า หัวข้อเหล่านี้จะมาจากการเสนอของคนที่อยู่นอกหอสายลมจันทราหรือที่เรียกว่านายจ้างขอเพียงสามารถวาดภาพที่ทำให้นายจ้างพึงพอใจได้ก็จะได้รับรางวัลก้อนโตเจ้ากะ รางวัลก้อนโต ทันทีที่ได้ยินคำนั้นดวงตาที่งดงามของเย่ฉางชิงก็เป็นประกายขึ้นมาทันที แม้เขาจะเกลียดบรรยากาศเช่นนี้เพียงใดแต่รางวัลก้อนโตช่างมีเสน่ห์เย้ายวนจริง ฮ่าฮ่า หอมหวนจริงๆเย่ฉางชิงมิได้แสดงสีหน้าใดๆออกมาเพียงแค่มุมปากโค้งขึ้นเล็กน้อยเท่านั้น รางวัลก้อนโตงั้นหรือ เย่ฉางชิงเอ่ยถามเยี่ยนปิงซินเรียบ ฮ่าฮ่า เยี่ยนปิงซินพยักหน้าเป็นการยืนยันและเอ่ยต่ออีกว่า รางวัลก้อนโตนี้จะกล่าวเช่นไรดีบางทีก็เป็นศิลาวิญญาณจำนวนหนึ่งหรือเป็นของวิเศษหรือสมบัติล้ำค่าของเหล่านี้นายจ้างจะมีการแจ้งเอาไว้ล่วงหน้าเจ้ากะ ทันทีที่เยี่ยนปิงซินเอ่ยจบสตรีที่สวมกระโปรงยาวสีม่วงผิวขาวผ่องดูเหมือนปัญญาชนนางหนึ่งก็ค่อยๆย่างก้าวเข้ามา มิทราบว่าพวกท่านต้องการที่จะเข้าร่วมการวาดภาพนี้ด้วยหรือไม่เจ้ากะ สตรีที่สวมอาภรณ์สีม่วงใบหน้าแฝงไว้ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเทียบกับหลิวรูอี้เมื่อครู่แล้วถือว่ามีเสน่ห์น้อยกว่าแต่กลับให้ความรู้สึกที่ต่างออกไป ผู้ดูแลชั้นภาพวาดอย่างสวีชิงเว่นั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์โชคโชน เพียงแค่มองเห็นท่าทางสุภาพอ่อนโยนที่แผ่ออกมาของเย่ฉางชิงนางก็คาดเดาได้แล้วว่าพวกเย่ฉางชิงคงจะมาร่วมวาดภาพครั้งนี้เช่นกัน เยี่ยนปิงซินเหลือบมองเย่ฉางชิงเล็กน้อยแล้วถามด้วยน้ำเสียงอันนุ่มนวลว่าพี่สาวท่านนี้มิทราบว่าหัวข้อวันนี้คืออะไรหรือเจ้าคะ มาร่วมวาดภาพจริงๆด้วย สวีชิงเยเว่ดวงตาเปล่งประกายพร้อมเอ่ยด้วยรอยยิ้มว่าภาพเทพธิดาเจ้ากะ ภาพเทพธิดา เยี่ยนปิงซินผงะเล็กน้อยก่อนจะหันไปมองเย่ฉางชิงแล้วจึงถามต่ออีกว่ามิทราบว่ารางวัลในครานี้คืออะไรหรือเจ้าคะ สวีชิงเยเว่ลังเลเล็กน้อยก่อนจะตอบว่ามุกวิญญาณจันทราแดงที่ล้ำค่าที่สุดหนึ่งเม็ด มุกวิญญาณจันทราแดง ได้ยินเช่นนั้นมิเพียงเยี่ยนปิงซินเท่านั้นที่มีสีหน้าเปลี่ยนไปแม้แต่เยี่ยนจิงหงที่อยู่ทางด้านหลังก็อดมิได้ที่จะขมวดคิ้วแน่นดวงตามีประกายบางอย่างที่ยากจะเข้าใจพาดผ่าน มุกวิญญาณจันทราแดงนั้นถือเป็นของวิเศษของโลกเซียน ภายในแฝงไว้ด้วยจิตวิญญาณฟ้าดินอันบริสุทธิ์หากพกเอาไว้เป็นเวลานานคนธรรมดาจะเกิดประโยชน์ในเรื่องทำให้จิตใจสงบ ส่วนผู้บำเพ็ญเพียรจะสามารถสัมผัสถึงปราณวิญญาณฟ้าดินทำให้สร้างหลักฐานปราณได้ดีขึ้นด้วย ทั่วทั้งเมืองหลวง นอกจากฮ่องเต้องค์ปัจจุบันพระราชทานมุกวิญญาณจันทราแดงให้แก่องค์ชายรองไปหนึ่งเม็ดเมื่อหลายปีก่อนแล้วก็แทบจะมิมีข่าวคราวเกี่ยวกับมุกวิญญาณจันทราแดงอีกเลย เช่นนั้นมุกวิญญาณจันทราแดงเม็ดนี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะมาจากองค์ชายรอง หากเป็นเช่นนั้นหัวข้อภาพเทพธิดาก็ย่อมต้องมาจากองค์ชายรองด้วยเช่นกัน คิดได้เช่นนั้นเยี่ยนปิงซินและเยี่ยนจิงหงจึงลอบสื่อสารกันทางสายตาพร้อมกับสูดลมหายใจเข้าด้วยความหวาดหวั่น เวลานี้มิเพียงอยู่ต่อหน้าท่านบรรพบุรุษแต่ยังมีท่านเย่ที่แม้แต่ท่านบรรพบุรุษยังต้องแทนตัวเองว่าผู้น้อย มิหนำซ้ำยังประจวบเหมาะที่วันนี้ท่านเย่มาเยือนหอสายลมจันทราแต่เจ้ากลับกำหนดหัวข้อภาพเทพธิดาขึ้นมา หากนี่มิใช่ต้องการจะสร้างเรื่องแล้วจะเป็นอะไรได้อีก มิเพียงเท่านั้นครั้งนี้ยังมิใช่การสร้างเรื่องธรรมดาต้องเรียกว่าก่อหายนะเสียมากกว่า เวลานี้เยี่ยนเทียนซานเหมือนจะสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่าง เขาถึงกับขมวดคิ้วมุ่นพลางเพ่งสมาธิก่อนเอ่ยถามว่าปิงซินเกิดอะไรขึ้น เยี่ยนปิงซินชะงักไปครู่หนึ่งแล้วจึงตอบกลับว่าเรียนท่านบรรพบุรุษหัวข้อในครานี้มีความเป็นไปได้มากว่าจะเกี่ยวข้องกับเสด็จพี่รองเจ้าค่ะ อะไรนะ ภาพเทพธิดานี้เป็นฝีมือขององค์ชายรองงั้นหรือ ทันใดนั้นแม้แต่เยี่ยนเทียนซานยังอดมิได้ที่จะมีสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีที่ได้ยิน ตอนนั้นเองเย่ฉางชิงก็ได้ถามขึ้นด้วยรอยยิ้มพอดีคุณหนูท่านนี้มิทราบว่าข้าขอชมภาพวาดของพวกเขาสักหน่อยได้หรือไม่ สวีชิงเยว่สายหน้าไปมาหากคุณชายมาเพื่อเข้าร่วมการวาดภาพจะมีอนุญาตให้ชมเจ้ากะแต่หากมิได้เข้าร่วมจะสามารถชมได้ เย่ฉางชิงลังเลเล็กน้อยก่อนจะอุ้มจิ้งจอกน้อยแน่บอกแล้วก้าวเดินต่อไป เห็นได้ชัดว่าเย่ฉางชิงเลือกที่จะปฏิเสธการเข้าร่วมการวาดภาพตามหัวข้อนี้ เพราะสำหรับเขามุกวิญญาณจันทราแดงเม็ดนี้ฟังจากชื่อแล้วคงจะเป็นสมบัติหายากอะไรสักอย่างเช่นนั้นภาพวาดหัวข้อนี้ย่อมมิง่ายอย่างแน่นอน อีกประการหนึ่งเขาเกลียดบรรยากาศที่นี่อย่างมากยิ่งมิต้องพูดถึงแรงบันดาลใจใดๆในการวาดภาพเทพธิดาซึ่งแทบจะมิมี และที่สำคัญที่สุดก็คือหากมิมีสิ่งใดผิดพลาดด้วยการแสดงออกที่ชั้นหนึ่งของเขาต่อไปชื่อเสียงของเขาก็เพียงพอที่จะทำให้เขาสามารถยืนหยัดอยู่ในเมืองหลวงได้แล้ว เช่นนั้นจึงมิมีความจำเป็นที่เขาจะต้องทรมานตัวเองในเวลานี้ เมื่อเห็นเย่ฉางชิงและเยี่ยนปิงซินเดินตามกันไป สีหน้าของเยี่ยนเทียนซานก็เย็นชาขึ้นมาในพริบตา เจ้าส่งคนไปบอกเจ้ารองเดี๋ยวนี้ให้หยุดการกระทำที่เหิมเกริมของมันเสียมิเช่นนั้นชั่วชีวิตนี้ก็จงไปเฝ้าชายแดน เยี่ยนเทียนซานเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอันน่าเกรงขาม เยี่ยนจิงหงได้ยินเช่นนั้นก็ชาว่าไปทั่วร่างกายก่อนจะพยักหน้ารับคำสั่งแรงๆพร้อมกับหมุนตัวจากไปอย่างรวดเร็ว มินานเยี่ยนจิงหงก็ปรากฏตัวอยู่ที่หน้าประตูของหอสายลมจันทรา ในตอนนั้นเองบุรุษหนุ่มสวมชุดหรูหราถือพัดอยู่ในมือดูหล่อเหลาสง่างามผ่าเผยก็เดินนำบุรุษวัยกลางคนท่าทางสุภาพผู้หนึ่งเข้าพอดี เจ้าเด็กคนนี้เบื่อที่จะมีชีวิตอยู่แล้วใช่หรือไม่ เยี่ยนจิงหงแค่นเสียงออกมาก่อนจะปรีเข้าไปหาบุรุษหนุ่มที่สวมใส่อาภรณ์หรูหรา เยี่ยนจิงเฟิงเจ้ามาที่นี่อีกเพราะเหตุใดกัน เยี่ยนจิงหงเดินมาตรงหน้าของบุรุษหนุ่มด้วยใบหน้าบึ้งตึงพลางเอ่ยขึ้นอย่างมิเกรงกลัว เยี่ยนจิงเฟิงที่มักจะต่อกรกับเยี่ยนจิงหงทั้งต่อหน้าและลับหลังอยู่เป็นประจำผงะไปเล็กน้อยก่อนจะส่ายหน้าพร้อมรอยยิ้มอย่างมิแยแสมิมีอะไรข้าแค่มาเดินเล่น